โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดเกียร์นะครับ วันนี้ผมจะเปิดเกียร์ตามล่าใบมะเดื่อนะ ก็ไม่รู้จะได้ไหมนะครับ ผมจะเปิดทั้งหมด หนึ่งพัน รูบี้นะ เปิดได้สิบรอบนะครับ เอ้ยสิบรอบหรือเปล่า หนึ่งพัน รูบี้นะ เปิดไปก่อนนะ รอบที่หนึ่ง นี่ รอบที่หนึ่งได้ไปเหนือนะ รอบที่สองนะครับ รอบที่สองนะครับ ปึ๊บ อันนี้ผิดนะ โอ้ยได้เจ็ดดาวมาอยู่ครับ ถือว่าดีนะ ไม่ค่อยเกลือเลย สองรอบได้เกียร์เจ็ดดาวนะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ปึ๊บ รอบที่สามนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมว่ารอบนี้เกลือ ผมว่ารอบนี้เกลือ เออ ตามเคยครับ รอบที่สี่นะ เปิดได้ห้ารอบนะครับ ปึ๊บ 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 โอ้โห เค็ม ตามเคยครับ อ่ะ ต่อไป ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห โอ้ น่าจะเค็มครับ ลองไปดูการันตีก่อนนะ เออ ไหนคือการันตีตัวหนึ่ง นะ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ ว่าลีดกัน ห้ารอบครับ จะสุ่มดีไหม รอบก็สองพันกว่ารูบี้นะ โอเค แต่ผมไม่สุ่มแล้วแหละ ผมสุ่มแค่นี้นะ ไอ้อีกอีกห้ารอบนะ มา ผมสุ่มอีกห้ารอบนะ สุ่มนี่เท่าไหร่อ่ะ สองพันรูบี้นะ โอเค ไป ขอหน่อยดีใบมะเดื่อกัน นี่เพิ่มโอกาสจริงป่ะ ไม่ได้เลย เปิดตัวล่างมาอ่ะ ไป รอบที่สองนะครับ ที่สองนะปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหหาดาวล้วนแน่ อย่างเงี้ย โอ้โห ไป ที่สามนะครับ โอ้โหห้าดาวล้วน โอ้ ไป ห้าดาวล้วนอยู่ไหมเนี่ย อึบ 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 ปึ๊บ ตึบโอ้โห เข็มมาก เข็มมากเลยครับทุกคน สิบสี่ละสิบสี่อีกรอบเดียว โอ้ยเข็ม มานะอ่ะเปิดตู้บนอ่ะล็อกเลย ผมเปิดตู้บนเลยมา จะได้ไหมมาดูกันครับ ลุบโอ้โห เข็มมาก เข็มมากครับทุกคน อย่าไปเปิดทำกันนะมันเค็ม ต่อไปขอไปไม่ดื้อ หรืออันไหนก็ได้เจ็ดดาวคือ โอ้โห โอ้โหเลขหกดาว ทุกคนเค็มจริงครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า
No, no, no. No, no, no. No, no, no.